หนึ่งในโครงการผลิตสื่อธรรมะเพื่อการสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม โดยพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย
วจีกรรมต่อพระตอนที่หนึ่ง มุสาวาท พูดเท็จ สมณะ คือผู้สงบ เป็นผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร สละเรือนออกบวช อยู่ในฐานะปูชนียบุคคล คือผู้ที่ควรแก่การกราบไหว้ ควรแก่เครื่องสักการะบูชา และเป็นเนื้อนาบุญของโลก ถ้าเราปฏิบัติดีต่อท่าน ด้วยกาย วาจา ใจ ผลดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่ถ้าปฏิบัติผิด ก็จะมีวิบากกรรมที่ร้ายแรง โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ ผู้คน มักจะเผลอสร้างบาป ด้วยวจีกรรม ในลักษณะต่างๆ เช่น ใส่ร้าย เสนอข่าวบิดเบือน หรือแม้กระทั่งด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ เราลองมาศึกษาอกุศลกรรมทางวาจา คือคำพูดที่ก่อให้เกิดบาปแก่ตน เฉพาะที่เป็นมุสาวาทว่า มีองค์ประกอบด้วยกันสี่ประการดังนี้ หนึ่ง เรื่องที่จะนำเสนอนั้นเป็นเรื่องไม่จริง สอง มีจิตคิดจะพูดเท็จ สาม พูดเท็จ หรือแม้จะแสดงอาการทางกาย เช่นสั่นศีรษะ หรือพยักหน้า ทำให้ผู้อื่นเข้าใจความหมาย สี่ ผู้อื่นเชื่อตามเนื้อหาอันเป็นเท็จนั้น หากครบองค์ทั้งสี่ก็เป็นอันว่า ผิดศีลข้อมุสาวาท ถ้าหากไม่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ที่หลงเชื่อแต่อย่างใด ก็เป็นเพียงมุสาวาท แต่ไม่สำเร็จเป็นอกุศลกรรมบท คือไม่นำผู้พูดหรือผู้กระทำให้ต้องไปสู่อบาย ถ้าหากครบองค์สี่ด้วย และทำความเสียหายให้แก่ผู้ที่หลงเชื่อด้วย ก็สำเร็จเป็นมุสาวาท และเป็นทั้งอกุศลกรรม ที่สามารถนำไปสู่อบายได้ด้วย มุสาวาทที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนั้น ถ้าผู้ฟัง ฟังแล้วเชื่อตาม หากก่อให้เกิดความเสียหายน้อย มุสาวาทนั้น ก็มีโทษน้อย ถ้าก่อให้เกิดความเสียหายมาก มุสาวาทนั้นก็มีโทษมาก และก็อยู่ที่ความเพียรในการพูดเท็จด้วย คือถ้าหากใช้ความเพียรในการพูดเท็จมาก ก็มีโทษมาก ใช้ความเพียรในการพูดเท็จน้อย ก็มีโทษน้อย ความเพียรในการพูดเท็จนั้นมีสี่อย่างคือ หนึ่ง พยายามพูดเท็จด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการพูดเท็จโดยส่วนใหญ่ สอง ใช้ให้คนอื่นพูดเท็จ สาม เขียนเรื่องไม่จริง แล้วแจกจ่ายไปให้คนอื่นเขาเข้าใจผิด หรือส่งเป็นจดหมาย กระทั่งส่งให้เขาโฆษณาทางวิทยุ สี่ เขียนเรื่องที่ไม่จริง แล้วปิดประกาศไว้ หรือจารึกไว้ หรือพิมพ์เป็นหนังสือขึ้น หรืออัดเสียงไว้ ซึ่งก็คงไม่ต่างอะไรกับในอดีตกาล มักจะเริ่มต้นจากบุคคลที่เสียประโยชน์ แล้วก็สร้างเรื่องราวที่เป็นเท็จ เพื่อหวังผล ที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความเสียหายเช่น เรื่องนางจินจมานวิกา ใส่ร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา คราวหนึ่ง นางจินจมานวิกา ได้ร่วมกันวางแผนชั่ว กับพวกนักบวชต่างศาสนา โดยนางแกล้งเดินเข้าเดินออก ใกล้กุฏิที่พักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คนทั้งหลายเข้าใจผิดว่า ตนได้ร่วมหลับนอนกับพระพุทธองค์ เมื่อเวลาผ่านไป สามถึงสี่ เดือน ก็เอาผ้าพันท่อนไม้ผูกไว้ที่ท้อง ใส่เสื้อผ้าคลุมไว้ แสดงอาการว่าตนเองได้ตั้งท้องกับพระบรมศาสดา ทำให้ปุถุชนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า คงจะเป็นจริงอย่างนั้น และเกิดวิพากษ์วิจารณ์กันไปอย่างกว้างขวาง เมื่อผ่านไป แปดถึงเก้า เดือน นางจินจมานวิกาก็เปลี่ยนไม้ใหม่ ให้ท้องดูใหญ่ขึ้น ใส่ชุดคลุมปิดทับเอาไว้ ทำอาการเหมือนหญิงมีครรภ์แก่ใกล้คลอด มายืนพูดใส่ร้ายพระองค์ ท่ามกลางธรรมศาลาว่า พระองค์น่ะมัวแต่แสดงธรรม ไม่ดูแลครรภ์ของหม่อมฉันเลย จะให้หม่อมฉันคลอดที่ไหนล่ะ พระบรมศาสดา ทรงหยุดพักการแสดงธรรมในทันที แล้วได้ตรัสว่า น้องหญิง คำที่เธอกล่าว จะเป็นความจริงหรือไม่ เราและเธอเท่านั้นย่อมรู้ นางจินจมานวิกาก็รับคำทันทีว่า ใช่แล้วมหาสมณะ เรื่องนั้นน่ะได้เกิดขึ้นแล้ว พระองค์และหม่อมฉันก็รู้แล้ว พลางก็เต้นแรงเต้นกาด่าว่าพระพุทธองค์ จนเป็นเหตุให้เชือกที่รัดท้องขาด ไม้ที่นางผูกเอาไว้ที่ท้อง จึงตกลงกระทบเท้าทั้งสองของนางจนเท้าแตก มหาชนเห็นความจริงเป็นดังนั้น จึงพากันถ่มน้ำลายลงบนศีรษะ ฉุดลากนางออกจากวัดพระเชตวัน เมื่อพ้นจากสายพระเนตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่นดินก็แยกออก ดูดนางลงไปสู่อเวจีมหานรก ถูกไฟเผาไหม้ตลอดกาลนาน จนถึงทุกวันนี้ หรือเรื่องราวของนางสุนทรี ที่รับปากกับพวกนักบวชเดรัจฉี ได้มาทำลายเกียรติคุณของพระบรมศาสดา โดยนางทำทีเป็นเข้าไปนอนค้างในวัดพระเชตวัน แต่พอรุ่งเช้า ชาวเมืองพากันเข้าวัด เธอก็แกล้งเดินสวนทางออกมา เมื่อถูกถาม เธอก็บอกว่า ได้นอนร่วมกับพระบรมศาสดา จึงเกิดข่าวลือไปทั่วพระนครว่า นางสุนทรีน่ะ ได้ร่วมหลับนอนกับพระสมณะโคดม จากนั้น พวกเดรัจฉีก็ว่าจ้างพวกขี้เมา ให้ฆ่านางสุนทรี ให้ซ่อนศพของนางไว้ในกองขยะดอกไม้ ไม่ไกลจากพระคันธกุฎี วันรุ่งขึ้น พวกเดรัจฉีก็ปล่อยข่าวว่า นางสุนทรีน่ะหายตัวไป แล้วแกล้งออกตามหา ก็ได้พบศพของนางที่พวกตนสั่งฆ่า ซ่อนไว้ในกองขยะดอกไม้ จึงให้ยกศพขึ้นวางบนเตียง ทูลแด่พระราชาว่า พระสาวกของพระสมณะโคดมน่ะ ฆ่านางสุนทรีด้วยคิดว่า จะปกปิดความชั่ว ศาสดาธรรม พระราชาทรงเชื่อตามนั้น จึงได้รับสั่งให้นำศพนางสุนทรี ไปไว้ที่ป่าช้าผีดิบซะก่อน แล้วให้ป่าวประกาศข่าวการตายของนางให้ทั่วพระนคร แต่พวกเดรัจฉี กลับสั่งให้เหล่าสาวกของตน หามเตียงที่มีศพนางสุนทรี แห่ประกาศยกความผิดให้พระบรมศาสดา และพระสาวก ไปทั่วเมือง พวกคนหูเบาทั้งหลาย จึงเกิดความเข้าใจผิด เชื่อว่าเป็นจริงอย่างนั้น พากันด่าประณามพระบรมศาสดา และพระภิกษุสงฆ์ ไปจนทั่วพระนคร พระบรมศาสดา ทรงทราบเรื่องนั้น จึงตรัสสั่งพวกภิกษุ ให้ตอบมหาชนไปว่า คนผู้ด่าผู้อื่น ด้วยถ้อยคำที่ไม่เป็นจริง ย่อมไปสู่นรก ส่วนพวกคนที่ทำแล้ว พูดว่าไม่ได้ทำ ก็จะไปสู่นรกเช่นเดียวกัน พระราชา ทรงทราบเรื่องที่พวกพระภิกษุกล่าวโต้ตอบ ก็ทรงแคลงพระทัย จึงรับสั่งให้พวกจารบุรุษ ออกสืบดูให้รู้ความจริงว่า ใครเป็นคนฆ่ากันแน่ พวกจารบุรุษ ได้ยินพวกนักเลงสุราที่ฆ่านางสุนทรี เมื่อเมาแล้ว พากันคุยโม้อวดเก่งว่า ตนน่ะเป็นคนฆ่าเอง ตนเป็นคนตีก่อน จึงจับพวกขี้เมามัด นำตัวไปกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ พระราชาครั้นทรงทราบความจริงทั้งหมดว่า เรื่องเลวร้ายที่ผ่านมา ล้วนเป็นความคิดวางแผนของพวกเดรัจฉีทั้งสิ้น จึงรับสั่งให้ประหารพวกเดรัจฉีที่เป็นต้นคิด และพวกนักเลงสุราเหล่านั้นทั้งหมด บุคคลจำพวกเดียวกันนี้ แม้ในปัจจุบันก็มีจำนวนมาก เมื่อพวกเขาละจากโลกไปแล้ว ก็จะต้องไปสู่อบาย โดยเริ่มต้นจากต้องไปมหานรกก่อน จะได้รับทุกข์ทรมานอย่างหนักคือ จะมีนายนิรยาบาลที่มีลิ้นยาวออกจากปาก มีลักษณะเหมือนใบมีดคมกริบ ในมือก็ถือตะบองหนาม มืออีกข้างก็ถือลูกตุ้มเหล็ก แล้วใช้ลิ้นที่เป็นดาบ มาเฉือนเนื้อหนังชั้นนอกของสัตว์นรกออก แล้วใช้กระบองหนามและลูกตุ้มหนาม ทุบ